วันนี้เราก็จะมา ดูเรื่องของโภชนาการนะครับว่าเราควรกินอาหารเนี่ยนะฮะลำดับความสำคัญนะครับลำดับก่อนหลังของอาหารเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีอาหารครบทั้งห้าหมู่นะครับ ครับผักตำลึงและก็ผักบุ้งนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับโดยที่ตำลึงนะครับก็มีธาตุเหล็กสูงด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทานผลไม้นะครับซึ่งก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับ ทานผักก่อนเนี่ยนะครับก็เพื่อให้ไฟเบอร์ซึ่งอยู่ในผักเนี่ยนะครับไปช่วยทำให้ ร่างกายเราเนี่ยนะครับได้รับใยอาหารนะครับซึ่งจะช่วยทำให้เกิดการอิ่มได้ง่ายขึ้นนะครับเราจะไม่ทานแป้งเยอะนะครับ ไม่แนะนำกินน้ำเยอะนะครับ น้ำแกงหรือน้ำเปล่าหลังจากกินข้าวเนี่ยนะฮะต่อไปก็เป็นโปรตีนนะครับสารอาหารที่เราจะได้นะครับก็ บางคนก็จะถามนะครับว่าเอ๊ะโค้ชครับทำไม กินจืดๆกินได้หรอจริงๆกินได้นะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ หลายคนเนี่ยที่ทานอาหารรสจัดเนี่ยนะครับทานอาหารรสจัดปรุงเปรี้ยวปรุงเค็มปรุงเผ็ดปรุงหวานนะครับ กินแล้วก็ต้องปรุงเพิ่มอีกเพราะมันไม่จบไม่สิ้นนะครับมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายเราเนี่ย บอบช้ำจากการที่เราได้รับสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไม่ถูกการดูดซึมนะครับรสจัดเนี่ยมีผลเสียเยอะนะครับกับร่างกายเรานะครับ อร่อยครับมาต่อกันด้วย เต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับซึ่ง ผมก็ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนผสมของถั่วเหลืองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นหลักๆก็คงเป็นน้ำนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็คงต้องกิน ถั่วเหลืองหรือว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยวันหนึ่งก็เยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ตามน้ำหนักตัวเลยครับเราต้องการโปรตีนนะครับหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวตัวหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมหนักประมาณ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด กิโลกรัมเนี่ยวันหนึ่งต้องได้รับโปรตีนล้วนๆเนี่ยนะฮะ ประมาณหกสิบแปดกรัมนะฮะดังนั้นเนี่ยเต้าหู้เนี่ยฮะจริงๆเนี่ยมื้อหนึ่งเนี่ยนะฮะเราทานโปรตีนเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ ผมคำนวณแล้วน่าจะได้สักยี่สิบกรัมนะฮะซึ่งถ้าเรากินน้อยไปเนี่ย ร่างกายเนี่ยก็ไม่พอที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะฮะ ก็ทานอาหารทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาเสริมอาหารด้วยนะครับนะฮะทานน้ำด้วยแล้วก็เสริมอาหารด้วยวันนี้มี phyto powder นะครับโดยสูตร Acerola Cherry นะครับก็เป็นวิตามิน B รวมนะครับมีวิตามิน C ด้วยนะครับซึ่งก็มีวิตามิน B เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยสิบแปดมิลลิกรัมนะฮะแล้วก็มี Acerola Cherry เข้มข้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิกรัมทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีใยอาหารจากข้าวโพดนะครับส พันสี่ร้อย มิลลิกรัมโดยประมาณนะครับใยอาหารเยอะมากนะครับ ก็จะทานเสริมเข้าไปนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ ระบบเลือดระบบประสาทรวมทั้งเกิดการเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยนะครับ ผมใส่น้ำไม่เยอะนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปช้อนหนึ่งนะครับ สารอาหารที่ได้รับก็ต่อช้อนก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ก็เป็นรสเชอรี่นะครับ หอมอร่อยครับ อ่ะเช็คหน่อยนะครับ อ่ะก็ทานเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มหรือจะว่าเป็นของหวานก็ได้นะฮะหลังอาหาร นอกจากนั้นเนี่ยอยากให้มีวิตามินซีเนี่ยครับ บำรุงร่างกายเราตลอดทั้งวันเนี่ยผมก็เสริมด้วยไบโอซีพลัสด้วยนะครับ ซึ่ง เม็ดหนึ่งเนี่ย นะครับมีวิตามินซีเนี่ยทั้งหมด ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ อ่าแล้วก็สามารถที่จะปลดปล่อยวิตามินซีให้กับร่างกายนะฮะดูดซึมไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะถึง แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็ทำให้ผมได้รับวิตามินซีเนี่ยครบโดสนะครับ มื้อนี้ ก็เป็นมื้อที่สารอาหารครบเต็มที่จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นมื้อที่ ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ โดยที่ไม่มีอาหารที่ไขมันสูงนะครับ ไม่มีของหวานที่ยุ่งยากรำคาญ ตับเราให้ต้องขจัดออกนะครับ แล้วก็ไม่มี น้ำตาลส่วนเกินนะครับ ที่จะเก็บสะสมอยู่ในไขมันช่องท้องเราด้วยนะครับ ก็ขอฝาก โภชนาการบำบัดนะครับ ไว้ให้ทุกคนไปใช้ต่อนะครับ สวัสดีครับ